สวัสดีค่ะอาจารย์หนึ่งคะ
สวัสดีครับคุณอุ้ยครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะในกรณีนี้เนี่ยเห็นข่าวนี่ข่าวในหนังสือพิมพ์เศรษฐกิจเนี่ย เล่นเรื่องนี้มาสัก 2-3 วันแล้วค่ะอาจารย์หนึ่งตอนแรกก็ว่า จะคุยตั้งแต่เมื่อ 2-3 วันที่แล้วแต่ว่าวันนี้ก็มีอีกนะคะเพราะว่าเห็นบอกว่าทาง AIS เนี่ยส่งหนังสือแบบคัดค้านเลย แบบยังไงดีคะอาจารย์
ครับ ครับเป็นยังไงดีเอ่ยเท่าที่เราทราบก็คือเป็นที่ทราบกันดีว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเราก็อย่างที่เราทราบกันเพราะว่าสองบริษัทได้ประกาศว่าจะควบรวมกันแล้วก็สิ่งที่เราติดตามข่าวมาหลายท่านก็คงทราบแล้วว่าเนื่องจากว่าทั้งสองบริษัทเป็นบริษัทมหาชน
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งก็จะต้องมีการไปประชุมผู้ถือหุ้นใช่ไหมครับแล้วก็ต้องขอมติ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ทั้งสองบริษัทก็ผ่านขั้นตอนนั้นมาเรียบร้อยแล้ว
ก็ผ่านแล้วอืม
อย่างที่ผมเรียนว่า เราคุยกันปลายปีที่แล้วเวลาผ่านไปเร็วมากเรายังบอกว่าดีลเนี้ยมันยังไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆหรอก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแป๊บเดียวนะ อา
จริงๆมันน่าจะสักประมาณมีนาเมษาปีหน้าเราใช้คำนี้
ก็เนี่ยเมษาเลยนะ <laughs>
มีนาเมษาปีหน้านั่นแหละ ถึงจะมีความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า
ค่ะ
พอเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ก็จะมีขั้นตอนซึ่งตอนนี้ขั้นตอนที่เขาดำเนินการมาก็ผ่านมาเรื่อยๆจนถึงขั้นตอนที่เราทราบว่าก็มีมติ
ใช่ค่ะ อืม
ให้ควบรวมแล้วอันนี้คือในฝั่งธุรกิจครับ
ค่ะ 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 มาถึงตอนนี้เขาก็ผ่านกระบวนการผ่านขั้นตอนในการที่ขอความเห็น การขั้นตอนของผู้ถือหุ้นต่างๆแล้วมาถึงขั้นตอนที่มาถึงเรื่องของ
ครับ ครับ
เรื่องของข้อจำกัดหรือขั้นตอนกระบวนการกับภาครัฐแล้วใช่ไหมคะ
ครับอาจจะต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเรื่องนี้เนื่องจากว่าพอเป็น ให้ความสนใจของพี่น้องประชาชนเพราะจริงๆพวกเราเป็นลูกค้าบริษัทมือถือกันทั้งนั้นแต่ว่า
ค่ะ อาใช่
เวลาเรารับฟังเนี่ยมันก็จะมีทั้งสองด้านด้านที่คนที่ใช้
อา
ความรู้สึก <laughs> หรือว่าอาจจะมี
ค่ะ
ฟังข่าวสารอะไรก็แล้วแต่แต่ผมอยากเรียนอย่างนี้ครับว่าเราต้องแยกพิจารณาเรื่องนี้
ค่ะ อือฮึ
ผมยกตัวอย่างเช่นแยกพิจารณาเรื่องฝั่งแรกเนี่ยก็คือฝั่งของธุรกิจ
ค่ะ
คือฝั่งเรื่องของการจัดการทางบริษัทกับอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการกำกับดูแลแยกนี้ก่อนนะครับคุณอุ้ยครับ
อา อืมค่ะอา
เพราะฉะนั้นเอาฝั่งของที่มันเป็นเรื่องของธุรกิจล้วนๆก่อน
ค่ะ
สมมุติถ้าเราบอกว่าบริษัท A กับบริษัท B แล้วกัน
ค่ะ
แล้วเราไม่ต้องคิดว่าอันนี้คือบริษัทโทรคมนะเขาเป็นบริษัทอะไรก็ได้ซึ่งเดี๋ยวนี้ใครอยากจะเปิดบริษัทอะไรก็แล้วแต่ไปจดทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์
อาๆยังอืม ค่ะ ค่ะ
หรือถ้าใหญ่กว่านั้นก็คือเป็นบริษัทจำกัดมหาชนก็มีกลต.
อืม ค่ะก็อืมค่ะ
ดูแลถูกไหมครับก็กระจายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ถ้าว่ากันแบบธุรกิจเพียวๆเนี่ยถ้าบริษัทสองบริษัทสมมติมีบริษัทหนึ่งจะไปไม่ได้
ค่ะ
พูดกันตรงๆสมมติจะเจ๊งแล้วกันหรือว่าจะเลิกประกอบธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่
อาๆอา ค่ะ
การควบรวมเนี่ยในฝั่งของการดำเนินการในแบบธุรกิจเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาดำเนินการถูกต้องหรือจริงๆบริษัทที่อยู่ในประเทศนี้มีสิทธิ์ที่จะดำเนินการทำได้สมมติผมอาจจะมีบริษัทหนึ่งก็ได้
อาๆ จริง อืม
คุณอุ้ยอาจจะมีบริษัทหนึ่งแล้วผมบอกว่าผมไม่ไหวแล้วผมจะไม่ทำแล้ว
อืม อืมค่ะ
แข่งขันไม่ได้หรือว่าตอนนี้เศรษฐกิจแย่แต่แทนที่จะปล่อยให้เจ๊งไปแล้วก็
อืม ค่ะ
ได้รับผลกระทบผมอาจจะบอกว่าคุณอุ้ยสนใจว่าอาจารย์มาขายเพราะฉะนั้นถามว่า ในวิธีการดำเนินการของฝั่งธุรกิจเนี่ยเมื่อเขาดำเนินการครบถ้วนเช่นไปขอมติมามีการจัดประชุมมีการตั้งโต๊ะ
ค่ะ อืม
tender offer ประกาศเป็นสาธารณะกลต.รับทราบอันเนี้ยเรายังไม่ได้พูดนะว่าเป็นบริษัทโทรคมนะครับผมแค่บอกว่า
ค่ะ อา อาๆเอาทั่วไปก่อนเอาหลักการทั่วไป
ในฝั่งของฝั่งธุรกิจแบบทั่วไปเนี่ยจริงๆก็ต้องถือว่า
อืม
กระบวนการขั้นตอนของการควบรวมเป็นไปตามปกติถูกไหมครับ
อืมอืม
เช่นถามบอกว่าผู้ใช้บริการหรือไม่แต่เราเป็นลูกค้าของบริษัทนั้นๆก็แล้วแต่สมมติบริษัท
ค่ะค่ะ
A B ที่เราสมมติเนี่ยจะทำธุรกิจอะไรก็ไม่รู้ล่ะเราอาจจะไม่ค่อยเห็นชอบก็ได้แต่ถามบอกว่าทำยังไงได้ล่ะคุณอุ้ยก็
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เขาจะควบรวมผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆก็แล้วกันเช่นถามว่าเมื่อก่อนเราอาจจะเป็นลูกค้าธนาคารหนึ่งก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เรามีความชอบมากเลยโลโก้นี้บริการดีหรือแล้ววันหนึ่งอ่ะพอเศรษฐกิจมันเปลี่ยนไปผู้ฟังก็คง
อื มๆ อ้าวเขาก็ไปรวมกัน
เคยผ่านเขาก็รวมกันวันดีคืนดีแล้วก็กลายต้องไปเป็นลูกค้าของธนาคารนี้โดยที่เราอาจจะสมัครใจ
ค่ะ เออแล้วมีโลโก้ใหม่ด้วยเลยเราไม่ชอบ <chuckles>
หรือไม่สมัครใจก็แล้วแต่แต่ว่ามันเป็นไปตามกระบวนการของธุรกิจ
อืม อืมอืม
หรือถามบอกว่าอย่างเคสที่มันเกิดล่าสุดก็คือบริษัทให้บริการบัตรเครดิตมายาวนานยักษ์ใหญ่มากเลย
ค่ะใช่
เอ่ยชื่อทุกคนต้องรู้จักวันหนึ่งจริงๆอันนี้เขาจะไม่ได้เจ๊งนะครับแต่ว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาออกจากตลาด
อา ขายกิจอืม ค่ะเขาขายธุรกิจบางอย่างอืม
เขาออกจากตลาดในเอเชียดีกว่าเขาจะไปโฟกัสที่ประเทศเขา
อาๆค่ะ
เสร็จปุ๊บก็จะมีบริษัทหรือว่าธนาคารในประเทศไทยที่ก็ไปเจรจาชุด
อื
เขาก็ผ่านขั้นตอนมา
มอืม
วันหนึ่งข้างหน้าผู้ถือบัตรเครดิตนั้นหรือว่าเป็นลูกค้าของบัตรเครดิตก็จะต้องเปลี่ยนไปเป็นอันนี้
ค่ะ เออ
คือผมต้องเรียนว่าฝั่งของธุรกิจเนี่ยมันเป็นไปตามกลไกซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็น business
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใน sector ไหนก็แล้วแต่ถูกไหมครับ
อา ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างตอนนี้ต้องทำความเข้าใจเป็นกลางๆว่าก็ในเมื่อมติของทั้งบริษัทของทั้งสองฝั่งก็บอกว่ารวมกัน
อื มๆ
หุ้นเขาก็ตกลงกันแล้วเดี๋ยวเขาจะไปนั่นอันนี้กระบวนการก็ต้องเดินไป
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่นี่ถามว่าพอเราเอาคำว่าธุรกิจโทรคมนาคมมาครอบ
อืมอืมอืม
เนื่องจากว่าในประเทศนี้ ธุรกิจบางอย่างก็อยู่ในความควบคุมดูแลคือมีหน่วยงานกำกับดูแลนึกออกไหมครับประกันภัยเราก็มี
ค่ะ ค่ะคปภอืม
หน่วยงานที่ดูแลเรื่องธุรกิจประกันภัยใช่
อืม
ธุรกิจน้ำมันแล้วก็มี
ค่ะ
การควบคุมกลไกไม่ให้ราคามันแพงเกินไปหรือแม้แต่ธุรกิจที่เป็นพาณิชย์ทั่วไปก็มีกระทรวงพาณิชย์ดูแลอยู่อย่างที่เราทราบก็คือราคาหมูราคาเนื้อราคาอะไรก็แล้วแต่
อืมอืม ค่ะ ค่ะ อืม
พอดีธุรกิจโทรคมเนี่ยก็เป็นธุรกิจควบคุม
ค่ะ
ซึ่งมีกสช.เป็นคนกำกับดูแลนี่เรากำลังพูดถึงอีกฝั่งนึงแล้วนะครับ
อืมอืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอฝั่งของเป็นธุรกิจควบคุมเนี่ยกสช.ทำอะไรบ้างกลไกที่กสช.กำกับที่ผ่านมาบางท่านอาจจะทราบหรือไม่ทราบแต่ว่าเขาทำอยู่ตลอดเช่นมีการดูเรื่องต้นทุนของการประกอบธุรกิจถูกไหมครับ
อืม ค่ะค่ะ
มีการกำหนดเพดานราคาค่าบริการ
อืม
voice อย่าให้เกินเท่านี้นะค่า Data อย่าให้เกินเท่านี้นะค่า
อืม อาๆ
SMS อย่าให้เกินเท่านี้นะซึ่งเขาก็กำหนดไว้แล้วต้องเรียนโดยตรงว่า
ค่ะ ค่ะ
ราคาพวกนี้มีการปรับอยู่ตลอด3 ปี
อือฮึอือฮึ
5 ปีแล้วก็ ราคามันต่ำลงเรื่อยๆเพราะว่าเขาก็ไปดูต้นทุนแล้วเขาก็กำหนดเพดานแล้วก็เรียนให้ทราบอีกว่าจริงๆผู้ประกอบการทุกรายในประเทศไทยทุกวันนี้ที่ให้บริการและคิดเงินพวกเรา
ค่ะ อืมๆ ค่ะ ค่ะ
ต่ำกว่าราคาเพดานที่เขากำหนด
อืม
หรือกสช.ดูเรื่องอื่นๆอีกก็อย่างที่เราทราบเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือความหมายของคำที่เป็น
อืม การกำกับดูแลอืม
กลไกในธุรกิจ ที่โดนควบคุมใช่
ค่ะ
ทีนี้ถามบอกว่า แล้วเรื่องการควบรวมทีนี้พอเอาสองอย่างมาผสมกันละ
อืม
ณตอนนี้เราต้องมองด้วยความวางใจเป็นกลางๆแล้วมองแบบกลไกก็คือถ้าเขาจะควบรวมกัน
ค่ะ ค่ะ
ในแบบธุรกิจที่เราพูดฝั่งซ้ายเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ
จริงๆกสทช.อ่ะ ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสั่งห้ามไม่ให้เขาควบรวมเพราะตอนนี้
อืม อื มๆๆ
มติบอร์ดเขาก็ผ่านของเขาแล้ว
ค่ะค่ะ
ผู้ถือหุ้นก็ผ่านแล้วแจ้งกลต.ก็แจ้งแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องทำใจให้ทราบในประเด็นหนึ่งว่าในรูปแบบของธุรกิจที่มันจะอาจจะไปออกมาเป็นบริษัท
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
A บวก
อ
B อะไรเนี่ย
ื
คือยังไงเขาก็ต้องทำกสทช.
มๆ คือสำหรับ
คงมีหน้าที่ในการรับทราบ
ค่ะคือสำหรับฝั่งตัววิเองเอาตัววิเองก่อนนะคะ
ครับครับ
คือเป็นคนที่อยู่ในธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ย การจะดีลมีดีลธุรกิจกันหรือว่าการควบรวมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสำหรับทางตัววิแล้วเอาตัววิเองก่อนนะคะไม่ได้มีปัญหาเลยเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันคือ
ครับ
มันคือกลไกปกติในเรื่องของการทำธุรกิจทั่วไปนะคะอันนี้เป็นสากลเลยเป็นหลักสากลเลยเพราะฉะนั้นสำหรับตัววิเองแล้วเนี่ยวิไม่ได้มองว่ามันมีปัญหาหรือว่าเอ๊ะมันจะควบรวมแล้วมันจะทำให้เกิด1
ครับ
2 3 4อะไรไหมอะไรเงี้ยนะคะก็เข้าใจอย่างที่อาจารย์หนึ่งอธิบายเมื่อกี้เลยว่าถ้าสมมุติว่าบริษัทหนึ่งเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาแบบไม่อยากแข่งขันแล้ว <laughs>
ครับ
จะอะไรก็แล้วแต่
หรืออาจจะรวมกันแล้วให้ใหญ่ขึ้นก็ได้อันนี้คือจริงๆอันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในทุกวันใช่ก็เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นอยู่
อืม อาจจะมีอาจจะ ใช่ใช่เนี่ยสำหรับตัวอุ้ยก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ไม่เห็นน่าจะมีปัญหาอะไรแล้วทำไมมันเป็นข่าวขึ้นมาได้ยังไงอะไรอย่างงี้ไงก็เลยจะต้องเรียนถามอาจารย์หนึ่งนี่แหละว่าในข้อมูลลึกๆหรือว่าในเรื่องของการกำกับดูแลของกสทชเนี่ย เรื่องกังวลคือเรื่องอะไรคะ
ทีนี้พอเป็นมาฝั่งกสช.อย่างที่บอกว่ากสช.มีหน้าที่หลายอย่าง
อา
ก็แล้วแต่หรือรวมถึงการสร้างให้เกิดความเป็นธรรมในธุรกิจนั้นๆ
ค่ะ ค่ะ อื มๆค่ะ
ก็คงเหมือนกลไก regulator ธุรกิจอื่นที่เขาดูแลอยู่ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน
ค่ะ
ถูกไหมครับก็ต้องทำให้ผู้ค้าแข่งขันได้ราคาเป็นธรรมหรือแม้แต่ธนาคารหรืออะไรก็แล้วแต่ทีนี้
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
กสช.เนี่ยควบคุมบริษัทเหล่านี้ด้วยการให้บริษัทเหล่านี้มาขอใบอนุญาต
อา
ซึ่งเราเรียกว่าเป็นใบอนุญาตผู้ประกอบกิจการโทรคมนาคมซึ่งก็จะพูดเร็วๆก็จะมีอยู่3 แบบด้วยกันแบบที่มีโครงข่ายเป็นของตัวเองแบบไม่มีโครงข่ายหรือแบบใช้โครงข่ายประเภทอื่นอะไรก็ว่ากันไว้เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
การที่มาขอใบอนุญาตเนี่ยมันจะมีข้อกำกับอยู่ว่าในเมื่อคุณมาขอใบอนุญาตเป็นธุรกิจที่ดูแลโดยกสช.มันจะมีสิ่งที่ต้องทำดังต่อไปนี้ 1 2 3 อะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ อื มอืมค่ะ
เช่นถามว่าต้องทำราคาให้เป็นธรรมปฏิบัติตามกฎระเบียบของกสช.หรือถ้ากสช.ได้รับการร้องเรียน
ค่ะค่ะ
ถึงการดำเนินธุรกิจซึ่งอาจจะไม่สอดคล้องหรืออาจจะเป็นข้อสงสัยกสช.ก็มีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบ
อืม อืม
ได้ถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งถามว่ารูปแบบใบอนุญาตเนี่ยก็กสช.ก็ไม่ได้มีแค่ฝั่งโทรคมนะฝั่งสถานีโทรทัศน์สถานีวิทยุก็มีก็คงนึกภาพออกแล้วเวลาใครทำไม่ถูกต้องตามเงื่อนไข
อืม อืม ใช่ๆ ค่ะใช่ค่ะ
ของใบอนุญาตซึ่งกสทช.เป็นคนให้เนี่ยเขาก็จะมีมาตรการเช่นพักใบอนุญาต3 วันพักใบอนุญาต 30วัน
อืมๆ อาใช่ใช่ ใช่ค่ะ
หรือปรับเป็นจำนวนเงินก็มีหรือสูงสุดก็คือเพิกถอนใบอนุญาตอันนี้ก็เป็นไปตามกลไกทั่วไปซึ่งผมใช้คำว่ากสทช.มีดาบแล้วกันนะเราใช้คำว่ามีดาบเพื่อที่จะไปฟันผู้ประกอบการหรือว่า
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
ตรวจสอบให้ทุกคนอยู่ในกฎในระเบียบเดียวกันเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ทุกคนโฟกัสก็เลยโฟกัสไปที่ฝั่งกสทช.ว่า
อืม อืม
เมื่อควบรวมแล้วกลไกการแข่งขันจะเป็นธรรมไหม
ค่ะ อืม
ราคาจะสูงเกินไปไหมพูดกันตรงๆหัวเกิดหัวราคากัน
อาๆ อ๋อ
แล้วราคาจะทำให้ผู้บริโภคเดือดร้อนหรือจะทิ้งผู้บริโภคไหมคนที่เป็นลูกค้าค่ายนั้นจะได้รับความเดือดร้อนไหมหรือแม้แต่ฝั่งของคนที่อยู่ในตลาดด้วยกันอย่างที่เราทราบกันเพราะทุกวันนี้ก็เป็นที่เปิดเผยแล้วว่า
ค่ะ อืมๆ ค่ะค่ะ ค่ะ
หนึ่งในบริษัทซึ่งอยู่ในตลาดเดียวกันเขาก็ทำหนังสือไปที่กสช.
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ว่า ไม่เห็นด้วยกับการควบรวมเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่กสช.จะต้องพิจารณาผมมองว่าอันนี้
อืม อื ม
แต่ต้องยอมรับว่ากสช.ต้องพิจารณาได้บนกลไกซึ่งเขาทำได้ด้วยนะครับเช่นถามว่าตอนนี้หลายคนอาจจะไปบอกว่า ไม่ยอมให้เขาควบรวมกันไม่ยอมให้บริษัท A กับบริษัท
อืม
B ควบรวมกันจริงๆทั้งที่ฝั่งนั้นเมื่อกี้เราทำความเข้าใจมาแล้วว่า
อืม ค่ะ
ฝั่งซ้ายในแง่ของธุรกิจเนี่ย
เขาก็อืมๆ
เขาไปแล้วคือผู้ถือหุ้นกรรมการบริษัทแจ้ง
ค่ะ ค่ะ
คือเพราะฉะนั้นถามว่าอันนี้ต้องใช้คำว่านอกเหนืออำนาจกสทช.
อืมๆค่ะ
คงจะไม่ได้แต่ส่วนที่กสทช.จะดูได้ว่าควบรวมแล้วยังคงอยู่ในเงื่อนไข
ค่ะ อืม
ซึ่งกสช.อยากให้เป็นไปไหมให้ตลาดโทรคมมันมีการแข่งขัน
ค่ะ ค่ะ
หรือควบรวมแล้วสมมติถ้าเราเบรกไม่ได้หลังจากนี้คุณขึ้นราคาสูงกว่าเพดานที่กสทช.กำหนดเขาก็เรียกที่จะมาลงโทษได้
อื มอืม อา
หรือควบรวมแล้วอะไรล่ะไม่ดูแลลูกค้า
ค่ะ
รายเดิม
ค่ะ
หรือทำให้เกิดความเป็นธรรมเช่นผมอาจจะใช้โปรหนึ่งอยู่ๆมาบีบบังคับให้ผมจะต้องใช้
อื ม
โปรที่สูงขึ้นเรียนตรงๆสมมติ DTAC อาจจะมีโปรซึ่งราคาถูกกว่าแล้วผมก็ใช้โปรเนี้ยมาต้องนานเพราะว่าเบอร์นี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วสมมติถ้าลูกค้าไม่สมัครใจแล้วต้องไปบีบให้เขาใช้โปรที่แพงขึ้นก็ร้องเรียนอันนี้กสช.
ค่ะ อือฮึอือฮึ
ที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยอันนี้มีอำนาจ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือเป็นสิ่งที่สามารถจะโฟกัสได้หรือถ้าใหญ่ไปกว่านั้นก็คือ
อาๆ
AIS อาจจะกังวลในเรื่องของการความแฟร์ในตลาดแข่งขัน
อืม
ใช่ไหมครับว่าจะเป็นการทุ่มตลาดหรือไม่
ค่ะ อืม
หรือว่าจะทำให้ตัวเองประกอบธุรกิจลำบากหรือติดขัดอะไรก็
อะฮะอา
ทราบว่า AIS ก็ทำหนังสือไปที่กสช.ถึงข้อกังวลแล้วก็ข้อห่วงใยซึ่งอันนี้บอร์ดกสช.ก็จะต้องพิจารณาว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อือฮึ
และจะดำเนินการอย่างไรบนกรอบที่กสช.ทำได้ด้วยนะครับถูกไหม
อืม อ๋อใช่ๆ อืมข้อหนึ่งที่เขาอืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเราเป็นคนติดตามดูข่าวเราก็ต้องเข้าใจกลไกด้วยว่า
ค่ะ ใช่ๆว่า
ทุกเรื่องมันมีกติกาแหละแล้วก็หน่วยงานกำกับ
อืม
จริงๆหลักการของหน่วยงานกำกับผมก็เห็นด้วยนะว่า
ค่ะ
เขาอาจจะมีอำนาจที่จำกัดในการที่จะดูแลกลไกของกิจการนั้นๆ
อืม ค่ะ
ทีนี้ความต้องการของบางคนซึ่งอาจจะใหญ่กว่าอำนาจของหน่วยงานกำกับเนี่ย
ค่ะ
เราต้องเผื่อใจหรือเราต้องเข้าใจให้มากว่า
ค่ะอา
เขาทำได้เท่านี้ผมยกตัวอย่างเช่นตอนนี้มีความต้องการหลายอย่างเลย
ค่ะ
ไม่ยอมให้เขาควบรวมกันอันนี้เราอธิบายไปแล้วนะว่าอันนี้คงต้องปล่อยไปตามกลไกแล้วเพราะว่าเขามาถูกต้อง
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือ มี ข้อเสนอบอกว่าให้ไปบังคับขาย ให้ NT ได้ไหม
อื มอืม
ทีนี้ถามบอกว่าก็ต้องไปถาม NT ด้วยซ้ำว่า
<chuckles> ว่า NT อยากได้ไหม
NT มีเงินซื้อไหม
เออ
อยากได้ไหมหรือถ้า
อืม
NT จะต้องซื้อจริงๆสมมติดีลมันราคาหลายหมื่นล้านมากเลย 80,000 ล้าน
ค่ะ ค่ะ อา
90,000 ล้านจริงๆ NT เป็นบริษัท รัฐวิสาหกิจแสดงว่าก็ต้องไปขอมติครม.อาจจะต้องใช้เวลาอีกปีนึงและถ้าบอกว่าครม.อนุมัติแสดงว่าต้องอนุมัติเงินมา
ๆค่ะ อาใช่ ใช่
80,000 90,000 ล้านเพื่อมาซื้อกิจการอันนี้ตามความต้องการที่ผมเห็นตามหน้าสื่อนะครับ
อื มอืม ค่ะ
เช่นเพราะฉะนั้นถ้าจะยกตัวอย่างเหมือนอย่างบางประเทศซึ่งเขามีกลไกหรือมีกฎหมายซึ่งเขียนไว้ชัดเจนเนี่ย
ค่ะ
แล้วมันเอื้อเนี่ยบางประเทศเหล่านั้นก็อาจจะทำได้เพราะว่ามันมีดาบไงผมใช้คำว่ามันมีดาบ
อืม อืมค่ะค่ะ
เช่นถามว่าเขาบังคับให้แตกเป็นบริษัทย่อยเขาบังคับให้ไปขายให้บริษัทนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเพราะฉะนั้นบนกลไกของประเทศเราก็อาจจะต้องมองกสทช.
อาๆค่ะ ค่ะ อืมอืม
ด้วยความ เห็นใจด้วยเหมือนกันเพราะผมมองว่าตอนนี้ทางกสทช.ก็กำลังพิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบคอบแล้วก็รอบด้านที่สุด
ค่ะ อือฮึ อือฮึค่ะ ใช่ มีข้อหนึ่งค่ะอาจารย์หนึ่งคะที่ทาง AIS เขา เหมือนกับเป็นประเด็นที่ออกมาในหน้าสื่อเนี่ยนะคะก็คือว่า
ครับ
เขาก็บอกประมาณว่าถ้าเกิดมีการควบรวมกันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นการป้องกันไม่ให้มีคู่แข่งรายใหม่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์หนึ่งมองยังไงคะ
จริงๆเหตุผลนี้ที่ยกมาก็พอจะมีน้ำหนักผมใช้คำว่า
อา
จริงๆทั้งสองรายเนี่ยก็เป็นผู้ให้บริการรายหลักอยู่แล้วที่ลูกค้าทั้งสองรายก็มินๆนะผมยัง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่สามารถที่จะชี้ด้วยซ้ำว่าใครจะ
ค่ะค่ะ
มากกว่ากันดีไม่ดีพอจะมีดีลควบรวมลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่ารายนี้อาจจะไม่พอใจอาจจะย้ายค่ายเทไปอยู่ AIS แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
AIS ก็อาจจะมีมากกว่าด้วยซ้ำแต่สิ่งที่
ค่ะ อื ม
AIS ตั้งข้อสังเกตก็คือเป็นธรรมดาแหละก็คือเมื่อผู้เล่นในตลาดน้อยลงแล้วก็พอเป็นรายใหญ่ทั้งคู่
ค่ะ ค่ะ
การที่จะมีรายย่อยเกิดขึ้น
อืมอืม
มันก็จะเป็นเรื่องที่ยาก
อืม
ไม่ต้องนะปัจจุบันนี่แหละครับแม้แต่ก่อนหน้านี้ที่มีการประมูลคลื่นซึ่งเราอาจจะได้ยิน
ค่ะค่ะ
ชื่อบริษัทใหม่ๆที่อยากจะเข้ามาประมูลคลื่นบ้างเช่นอาจจะมีแจ๊ส
ใช่ ใช่ อ๋อก็สู้ไม่ไหวอืม
หรืออาจจะมีรายอื่นเข้ามาแต่ผลสุดท้ายเนี่ยพอมาเจอราคาประมูลคลื่นเฉพาะใบอนุญาตคลื่นนะครับ
ค่ะ อืม
35,000 ล้านต้องวางหลักเกณฑ์เท่านี้ต้องไปติดตั้งโครงข่ายอีก
อืมอืม อา
30,000 ล้านรวมแล้วต้องเป็นแสนล้านเนี่ยผมใช้คำว่าสถานการณ์ของอุตสาหกรรมโทรคมนาคมเนี่ยจริงๆไม่ใช่แค่ดีลในบ้านเราแล้วก็ไม่ใช่ตลาดในบ้านเราด้วยตอนนี้สถานการณ์มันเป็นอย่างเงี้ยในหลายแห่งทั่วโลก
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืม อืม
ในมาเลเซียเองเมื่อก่อนก็มี3รายหลักตอนนี้ก็มีการขายกิจการและควบรวมกิจการเหมือนกันครับก็เหลือ2ราย
ค่ะ อืมอืม
ในพม่าเองเมื่อก่อนก็มี3รายหลักมีของรัฐวิสาหกิจมีโอเรดูจากอาหรับแล้วก็มีเทนอเหมือนกันก็จากยุโรปตอนนี้ก็เทนอก็ถอนออกจากตลาดพม่าเหมือนกันเพราะฉะนั้นถามบอกว่าจริงๆก็จะเหลือแค่2รายหลัก
อืม ค่ะ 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 อืมอืม
หรือแม้แต่ในประเทศหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็น UK หรือว่าแม้แต่ ประเทศที่ สิงคโปร์ก็เหมือนกันเมื่อก่อนสิงคโปร์ก็มี3รายหลักผลสุดท้ายเนี่ยตลาดโทรคมตอนนี้มัน
ค่ะ
dominate ค่อนข้างที่จะเหลือรายหลักอยู่2ราย
อื้อฮืออืม ค่ะ
ถามบอกว่าด้วยหลักการของผม
ค่ะ ค่ะ
ความคิดเห็นส่วนตัวไม่ใช่หลักการของความคิดเห็นส่วนตัวหรือแม้แต่หลักการของนักเศรษฐศาสตร์เราย่อมอยากให้มีผู้เล่นในตลาดเยอะๆครับเพราะว่าจะได้เป็นตัวเลือกแต่ปัญหามันคือว่าในบางธุรกิจหรือว่าในบางอุตสาหกรรมเนี่ยที่มันต้องมีเงินลงทุนสูงๆมันอาจจะทำให้เกิดผู้เล่นรายใหม่
ค่ะ ใช่ใช่ อืม อืม ค่ะ
เข้ามายากจริงๆอันนี้ต้องนอกจากเรื่องของกลไกทางธุรกิจแล้วจริงๆต้องอาศัยกลไกขององค์กรกำกับดูแลด้วยเหมือนกันเช่น
อืมอืม ค่ะ
อย่างในบางประเทศก็อาจจะมีเขียนหลักเกณฑ์ว่าต้องให้รายเล็กได้มีโอกาสเข้ามาใช้โครงข่ายร่วมื
อ มอืม
เพื่อให้สามารถที่จะมีตัวเลือกให้กับประชาชน
มีเกิดรายเล็กขึ้นมาได้อืม
เปิดรายเล็กเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างญี่ปุ่นก็ได้ครับอย่างเวลาเราไปญี่ปุ่นเวลาเราจะต้องเลือกซื้อซิมที่มันเป็นซิม
ค่ะ ใช่ๆ
local ญี่ปุ่นเราจะเห็นว่ามีเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
แต่จำนวนแบรนด์ที่มันมีเยอะเนี่ยแล้วมีราคาหลายสเกลเนี่ยแต่จริงๆทุกคนไปใช้
เออ ค่ะ
network ของ NTT หมดเลยนะ
อ๋อ
คือหมายความว่า ผู้ประกอบการรายย่อยๆเนี่ยน่าจะมีโอกาสเข้ามาแชร์
อื มๆ
infrastructure หรือว่าแชร์โครงข่าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณก็ไปทำ wholesale ไปตกลงกันแล้วก็มาทำตลาด margin เล็กๆอะไรเงี้ยพอเกิดขึ้นได้แต่ว่า
อืมอืม อืม ค่ะ
ต้องเรียนตรงไปตรงมาเหมือนกันว่าอุตสาหกรรมโทรคมการที่จะมีผู้เล่นรายใหม่ๆก็ไม่ใช่เรื่องง่ายในยุคนี้ผมใช้คำนี้
ค่ะ ใช่ๆ
ไม่ใช่แค่ผู้ประกอบการในประเทศไม่ใช่แค่ผู้ประกอบการในภูมิภาคขนาดผู้ประกอบการยักษ์ใหญ่ซึ่งอาจจะมาจาก
ค่ะ
ยุโรปเองหรืออาจจะมาจากประเทศอื่นที่เรามีความคาดหวังว่าเขาน่าจะมีเงินมาเรียนตรงๆเขาดูโมเดลตลาดเขาดูความน่าจะเป็นเขากดเครื่องคิดเลขได้ครับว่า
อืมอืม ค่ะค่ะ อืม
ถ้าลงทุนเท่านี้ได้ผลตอบแทนเท่านี้คุ้มหรือไม่คุ้มเพราะฉะนั้นหมายความว่าใช่ทุกคนอยู่ในสภาวะนี้หมดเพราะฉะนั้นใจผมก็อยากให้มี5รายครับอยากให้มีหลายๆรายเลยเหมือนกันแต่ว่ากลไกของธุรกิจมันอาจจะไม่ได้เอื้อให้เป็นได้อย่างนั้นเสมอไป
อืมๆงั้นมันคุ้มไหมอืม ค่ะ ค่ะ อ้อ อื
อันนี้พูดตามข้อเท็จจริงว่ามันเป็นอย่าง
ม ค่ะค่ะเอาล่ะก็เป็นอะไรที่เข้าใจแบบเข้าใจง่ายมากอะพอถามอาจารย์หนึ่งนี่แบบว่ามองก็
อาจจะต้องฝากไว้เป็นคำถามปลายเปิดเหมือนกันครับบอกว่า
มองทะลุ ค่ะ
สมมติถ้ามันเกิดขึ้นจริงเราก็ต้องไปให้ความหวังหรือไปตั้งความหวังกับองค์กรกำกับดูแลแล้วกันว่าให้ท่านทำหน้าที่ให้มันเข้มข้นขึ้นความหมายก็คือสมมติถ้าผู้เล่นในตลาดมีน้อยลงจริงๆ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ท่านยิ่งต้องทำงานหนักขึ้นครับต้องไปดูเรื่องต้นทุนผู้ประกอบการต้องทำให้มันเป็นธรรมต้องทำให้มันแฟร์
ใช่ๆ อืม อืม
ราคาของแพ็กเกจที่ออกมาต้องดูแลให้ดีไม่ใช่แค่ดูแค่ว่าไม่ให้เกินเพดานจริงๆต้องดูให้มันสอดคล้องกับค่าครองชีพผมใช้คำว่าอย่างนี้
ค่ะอืมๆ ค่ะค่ะ ใช่ๆ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือพอเวลามันมีเรื่องร้องเรียนขึ้นมาท่านต้องไม่เพิกเฉยท่านต้องทำงานหนักขึ้นผมมองว่า
อ๋ออืม
ทางออกน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะ
ค่ะ
มีกลไกใดไปทำให้
อืมอืม
ดีลนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้หรือว่าข้อเท็จจริงต้องเป็น
ค่ะ ค่ะ เอาล่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะอาจารย์หนึ่งคะสำหรับเวลาในวันนี้นะคะ
ครับครับติดตามข่าวกันต่อไปครับก็จะเป็น
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับครับ